เพราะร่างกายเราเกิดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละ
อืม
มันจะเข้าไปรักษาและบำบัดอย่างเป็นธรรมชาติ
จริงจริง
เราก็เลยเป็นสมุนไพร เริ่มต้นกันที่ตัวแรกผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับถั่งเช่านะครับ หลายคนบอกว่า โอ้โห ถั่งเช่ากิโลนึงมันเป็นแสนเลยนะคุณ
อ่าแน่นอนพี่โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมถ้าถั่งเช่าเกรดดีที่แบบว่าเป็นตัวเป็นแบบว่าดีๆเลยเนี่ยคือมหาจักรพรรดิเขายังกิน
เออ ใช่ เขาต้องไปสอยมาจากทิเบต คือต้องบอกว่าสอยมาเพราะว่าตอนนี้เขาแย่งชิงกันมาก
ใช่
ตำราของทิเบต หรือว่าเราย้อนกลับไปหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขายกให้ถั่งเช่าเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เพราะอะไรรู้ไหมมันคือพืชและสิ่งมีชีวิตผสมกันอยู่ได้
อืม
มันคือหนอนที่เขาเรียกว่าหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้า
อ๋อ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันจะสามารถช่วยลดอาการเนื้องอกที่อาจจะเกิดขึ้น
โห
หรือบางคนระบบทางเดินหายใจระบบเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีมันจะเข้าไปดูแล
อ่า
เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าหนอนเนี่ยมันอยู่ในสภาพอากาศที่เย็นก็ได้เพราะร้อนมันกลายเป็นพืชไชต้นขึ้นมา
ค่ะ อุ้ยมหัศจรรย์อุ้ยมหัศจรรย์มาก
นั่นแหละ ผมถึงบอกว่า Amazing ไง
ยังเห็ดหลินจือนะคะคุณผู้ชมขายังช่วยบำรุงตับได้เป็นอย่างดีคนที่แบบว่ามีโรคตับนะไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับเนาะอีกอันนึงที่อยากจะบอกก็คือกระชายขาวก่อนหน้านี้ในช่วงของช่วงของโควิด
ครับผม ครับ โควิดระบาดช่วงนั้น โอ้โหกระชายขาวกิโลหนึ่งหลายร้อยบาท
ใช่
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
แพงมากเขามีสรรพคุณในการที่ต่อต้านแล้วก็ยับยั้งไวรัสที่บอกว่ามันอยู่ในร่างกายอีกอันนึงแล้วกันนะคะคือโสมอเมริกา
ยังไงครับ อ่า
ปกติเขามีการวิจัยว่าโสมอเมริกาเนี่ยช่วยบำรุงปอดอ่านะซึ่งปอดของเราเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันเสื่อมไปหรือบางคนเนี่ยคือสูบบุหรี่เยอะๆ
ครับผม ครับ ครับผม
บางคนบอกว่าดื่มเหล้าเยอะๆกินอะไรก็ไม่ดีนะแล้วก็บอกว่าสูดแต่ควันพิษมลพิษต่างๆเนี่ยปอดมันเสื่อม
ครับ ครับผม
พอปอดมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องกินโสมอเมริกาซึ่งใน EIGHT BALANCE มีอยู่นะตัวนี้นอกจากที่จะเป็นบำรุงปอดแล้วยังบำรุงตับเสริมมาอีกนะบำรุงไตและบำรุงสมองด้วย
อ่า ครับผม โสมเนี่ยเขาจะมีสารที่เรียกว่าจินเซโนไซด์
อ่า
แล้วตัวนี้แหละครับ มันจะช่วยทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาว ยาวแบบยาวกว่าเดิมที่เราเคยรับประทานมา ยังไม่จบแค่นั้นผมมีอีกตัวหนึ่งอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่
ค่ะ
เห็ดยานางิหรือเห็ดยานากินั่นเองนะครับ มันสามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จะไปช่วยจับน้ำตาลที่มันเกินในปริมาณมากๆ ให้ลดลงได้ครับ
อีกอันหนึ่งพี่อันนี้เราคุ้นเคยแล้วก็คุ้นหูกันเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าบอกว่ากินทุกวันเลยเวลาทำกับคงกับข้าวกระเทียมลดในเรื่องของความดันก็กินได้คนที่บอกว่าต้องการนะคะลดไขมันก็กินได้คนที่บอกว่ารู้สึกว่าเออการอักเสบของร่างกายหรือว่าสมองบอกไม่ค่อยไบตรงนี้กินกระเทียมได้กระเทียมนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ
เออ ครับผม อ่า ครับ ครับ
ที่เป็นราชาของสมุนไพรและยังช่วยในการที่รักษาร่างกายอีกอย่างหนึ่งนะถ้าไม่พูดไม่ได้นะพี่เนเน่ก็คือตังกุยเคยได้ยินใช่ไหม
อืม ไงฮะ เออ โอ้ย อันนี้ได้ยินมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะกินดีมากๆเลยเพราะตังกุยเขาบำรุงเลือดแล้วก็ลดการเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ยังไง ครับ
สำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยเขาจะดูแลรังไข่
เออ
ดูแลมดลูกดูแลบอกว่าช่วงในภายในของผู้หญิงแหมไม่สามารถควักออกมาให้ดูได้คือแบบ
ครับ หลายคนปวดเนาะ
ใช่ปวดทุกอย่างนะและคนที่บอกว่ามีปัญหาว่าเอ๊ะตัวเองจะมีปัญหาเนื้องอกหรือเปล่าตัวตังกุยตัวนี้เขาไปยับยั้งทำให้ร่างกายทำให้บอกว่าภายในของระบบผู้หญิงเนี่ยคือบอกว่าเขาบอกกลับมาสาวขึ้นอ่ะ
ครับ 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 ครับผม ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะนะคะมาถึงเรื่องของความสวยสะบัดบ๊อบใส่แอสตาแซนตินหรือว่าเป็นสาหร่ายแดง
คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าแอสตาแซนทีนเนี่ยมันไปช่วยไขข้อกระดูกก็แก๊กก็แก๊กออดแอดออดแอดเหมือนกรประตูที่ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
จริง จริงโอ้ ถูกต้อง ใช่แล้ว
มันทำให้ฝืดครับเพราะฉะนั้นแอสตาแซนทีนที่อยู่ในสาหร่ายแดงเนี่ยนะครับจะเข้าไปเสริมในตรงนั้นเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยทานเป็นประจำทุกวันไขข้อหรืออาการอักเสบต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะและยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยนะพี่หนูจะบอกให้นะว่าตัวแอสตาแซนตินเนี่ยคือแพงมาก
เออ ยังไง ใช่ไหม
กิโลหนึ่งนะ สามแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทคือมันแพงมากจริงๆแต่ทั้งหมดนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องห่วง
เออ อ่า
เราไม่ได้ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าจ่ายราคาเป็นแสนจ่ายราคาหลายๆหมื่นไม่ใช่
ครับ อืม
วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าเปิดใจดูแลร่างกายเปิดใจที่บอกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยเอทบาลานซ์ค่ะดูแลร่างกายแบบองค์รวมตับไตหัวใจปอดม้ามและบำรุงเลือดด้วยนะบำรุงกระดูกทุกอย่างเลยในหนึ่งเม็ดนะคะในเอทบาลานซ์ช่วยดูแลได้แบบองค์รวมจริงๆ
ครับ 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 วันนี้ลองโทรศัพท์เข้ามาสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านหน้านี้โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนโดยเฉพาะโรคของความเสื่อมถอยในร่างกายเพราะฉะนั้นบอกความจริงมานะฮะบอกว่าคุณมีอาการเป็นแบบไหนเราจะได้แนะนำกันอย่างถูกต้องโปรโมชั่นนี้ผมกับสุกัสให้คุณผู้ชมเท่านั้นดังนั้นชมรายการตอนนี้คุณได้ของแท้ผมย้ำเลยนะว่าคุณได้ของแท้อย่างแน่นอนถ้าสั่งในรายการช่วงนี้ครับ
รีบโทรใช่ จริง โอ้จริง อย่าซื้อที่อื่นนะของปลอมเยอะมาก
แท้นะและที่สำคัญโปรโมชั่นด้วย
ใช่โทรโทร ใช่
ผมกับซูกัสมาให้โปรโมชั่นดังนั้นแล้วคุณต้องรีบตัดสินใจอย่ามัวรีรออย่ามัวช้าคิดกังวลอยู่สุดท้ายอดได้ของดีนะครับ
หมดเวลาแล้วพี่
นั่นน่ะสิอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้ผมทั้งสองคนครับเนกิรกิจ
ค่ะและสุกัสแรกขวัญจิรกุลนะคะ
ลาผู้ชมไปนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ